สี่ราศีวันที่เก้ากันยายนนี้ดวงดีแบบคาดไม่ถึงเงินงานร่ำรวยสุดๆถึงเวลามีข่าวดีแล้วสี่ราศีดวงดีโดดเด่นรับดาวเกตย้ายในวันที่เก้าเดือนเก้าหรือเก้ากันยายนนี้สำหรับดาวเกตย้ายเก้ากันยายนนี้เป็นการพยากรณ์ถึงสี่ราศีดวงดีเด่นรับเก้าเก้าก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีวันที่เก้ากันยายนนี้ดวงดีแบบคาดไม่ถึงได้แก่หนึ่งราศีเมษเฮงยืนหนึ่งเรื่องรักการงานกดดันสูงต้องรับผิดชอบงานเกินหน้าที่มีโอกาสแสดงฝีมือการเงินใช้เงินซ่อมบ้านยวดยานพาหนะต้องบริหารการเงินให้ดีความรักมีข่าวดีจากครอบครัวที่โสดพบรักจากการเดินทางเสริมดวงด้วยวิธีทำบุญเลี้ยงอาหารผู้ด้อยโอกาส สอง ราศีพฤษภเฮงยืนหนึ่งเรื่องงานการงานพลิกร้ายกลายเป็นดีจากที่เพ่งเล็งกลายเป็นส่งเสริมการเงินมีรายได้จากการลงทุนมีช่องทางธุรกิจใหม่ความรักอารมณ์ขึ้นลงไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักเสริมดวงทำบุญห่อผ้าองค์พระประธานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา สาม ราศีเมถุนเฮงยืนหนึ่งเรื่องธุรกิจการงานโดดเด่นปัญหาอุปสรรคคลี่คลายชะตาฟ้าเปิดที่หางานได้งานใหม่ก้าวหน้าการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวามีสภาพคล่องแบบลื่นปื๊ดความรักที่โสดพบรักคนใกล้ชิดเสริมดวงทำบุญกับคนพิการ สี่ ราศีกรกฎเฮงยืนหนึ่งเรื่องพูดเป็นเงินทองการขายการตลาดการงานโดดเด่นยอดขายปังระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดการเงินราบรื่นได้เงินก้อนใหญ่สิบหกกันยายนเป็นต้นไปความรักมีความสุขมีทรัพย์สินเพิ่มที่โสดเสน่ห์แรงขั้นสุดเสริมดวงทำบุญกับคนชรา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ